เมื่อ 25 ปีที่แล้วที่หมู่บ้านชนบทแถวแถวจังหวัดมุกดาหาร นายศักดิ์เป็นคนหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เขามาเป็นเขยใหม่นะครับ เขยใหม่เนี่ย เขาไม่รู้เลยว่า ป่าดงตรงไหนที่คนเขาไม่ให้เข้าไปล่วงล้ำนะครับ หรือ ไม่รู้ประวัติป่านะครับว่า มันมีประวัติยังไงมั่งนะครับ ซึ่ง นายศักดิ์เนี่ยแกไปเจอเรื่องราวหลอนๆนะครับ ด้วยตัวของแกเองนะ แกบอกว่าเห็นจะๆเลยนะครับ เรื่องเนี่ย ให้ชื่อว่าเป็นเรื่องปอบดงนะครับ คนในชนบทเนี่ยเขาก็ผู้ชายเนาะส่วนมีเขาก็จะนิยมนะครับ นิยมไปหาส่องงูสิงนะครับส่องงูสิงตามกอไผ่ ที่ขึ้น ข้างๆกับห้วยนะครับ ห้วยเนี่ยที่มันเกิดเรื่องเป็นห้วยชิงชันนะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยนายศักดิ์เล่าให้ฟังว่าเขาชวนกันนะครับ เนื่องจากแกเป็นเขยใหม่เนี่ย มีญาตินะครับ มีญาติเนี่ยมาชวนว่าเฮ้ย เราไป ส่องแทงปลากันไหม ปลาแถวแถวบ่อน้ำคูน้ำที่มันยังไม่แห้งแถวแถวห้วยอ่ะนะแล้วก็หาส่องดูงูสิงที่มัน ตามกอไผ่อะไรต่างๆ แถวริมห้วยนะถ้ามันมีก็จะได้มาเป็นอาหารกันนะ นายศักดิ์เนี่ยก็รับปากนะครับว่าไปด้วยกันนะครับ ซึ่งพอตกเย็นมาเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องเตรียมก็มี ไฟนะครับ มีไฟมีฉมวก บางคนก็ติดมีดพร้าไปด้วยนะบางคนก็ติดปืนแก๊ปไปนะครับ ทีนี้ทุกคนเนี่ยก็พากันเดินนะเดินออกจากหมู่บ้าน ตามถนนที่เขาสัญจรไปมาปกติก่อนเพื่อที่จะไปตั้งต้นอยู่ที่ สะพานสองของห้วยชิงชันนะ จะตั้งต้นอยู่ตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆเดินตามร่องห้วยครับห้วยที่มันแห้งแล้วเนาะ เดินขึ้นไปทางทิศเหนือพอไปถึงสะพานสองของห้วยชิงชันนะครับ ชื่อเนี่ยเขาเรียกว่าชื่อสะพานสองนะ พอถึงสะพานแล้วเนี่ยเขาก็แบ่งหน้าที่กันนะ คนหนึงก็ส่องดูกอไผ่ฝั่งซ้ายนะคนหนึ่งก็หาดูกอไผ่ฝั่งขวา แล้วก็บางคนก็ ดูตามคูน้ำทำอะไรพวกนี้ครับว่ามีปลา มีอะไรหรือเปล่าก็ไปด้วยกัน3คนนะ ทีนี้เขาก็ค่อยๆหาไปค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ย นายศักดิ์เนี่ย ช้านะครับช้าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยก็คือจะค่อยๆหากลัวแบบว่าถ้าหาไวๆเนี่ยมันจะไม่เห็นงูสิงที่อยู่ตามกอไผ่นะครับ ส่วนเพื่อนเขาที่ชวนมาด้วยกันอีก2คนเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นคนพื้นที่เนาะ เขาก็ไปไวนะครับ ไปไวเข้าไวเข้าในศักดิ์ก็ คิดว่าไม่เป็นไรอ่ะยังไงก็ ไปทันนะหรือยังไงเขาก็ยังจำทางกลับ ไปที่หมู่บ้านได้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่เขาคิดแบบนี้นะแล้วสักพักหนึ่งนะครับ จากที่เขาส่องหางู หาปลาก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆอยู่เนี่ย จู่ๆไฟของเพื่อน2คนเนี่ย ก็หายไปแล้ว หายไปเขาก็ส่องหาเพื่อนเอ้ย ไปไหนกันวะ หรือเขาไปก็ใจแกก็คิดว่าเขาคงนำหน้าไปก่อนไปยังไงก็ตามคงตามไปทันอะไรเงี้ยครับ ซึ่งลำห้วยเนี่ยมันก็คดเคี้ยวเนาะมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้ตรงเหมือนถนนหนทางที่ไหนนะครับ มันลดคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมานะ ในศักดิ์เนี่ยก็ส่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส่องไปคนเดียว ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆนะ ทีนี้พอไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีทางนะครับ ทางที่เขาทางเกวียนที่เขาสัญจรไปมาไปไร่ไปสวนอะไรพวกเนี้ย และทางเส้นนั้นเนี่ยสามารถกลับไปที่หมู่บ้านได้นะเขาจำได้อยู่เขาบอกเนี่ย แต่เขาก็คิดว่าเพื่อนเนี่ย ก็คงไปต่อนะครับเขาก็เลยตาม ก็คือเดินผ่านตรงนั้นไป เดินผ่านทางกลับบ้านนะครับเพื่อที่จะไปตามให้ทันเพื่อนนะเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ย กลับนะครับเขาขึ้นตรงถนนทางเกวียนที่จะกลับหมู่บ้านเนี่ย เขากลับไปแล้วนะแต่นายศักดิ์เนี่ยเข้าใจว่าเพื่อนเนี่ยไปต่อนะครับ ซึ่ง เพื่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่าให้นายศักดิ์ฟังว่าถึงทางตรงเนี้ย คือจะต้องกลับนะครับจะไปต่อห้ามไปต่อเป็นเด็ดขาดเพราะข้างหน้าเนี่ยมันเป็นดง นะมันเป็นดงที่มี เสียงเล่าลือว่า หลายๆคนเนี่ยไปเจอผีเจออะไรมั่งนะครับเขาก็เลยไม่อยากเข้าไปนะ ตัวในศักดิ์ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรพวกเนี้ย เขาก็เข้าไปนะครับเขาก็เดินส่อง หางูหาปลาอะไรไปปกติ ไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็ไม่เห็นไฟเพื่อนเนาะ ก็ยังก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆอยู่ แล้วจู่ๆเนี่ยในศักดิ์เนี่ยเขาก็ เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นส่องไฟ ไปกำลังจะส่องไปที่กอไผ่อีกกอหนึ่งที่อยู่ข้างหน้านะ พอเขาส่องไฟไปปุ๊บเนี่ย ในศักดิ์บอกเห็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงใส่เสื้อหม้อห้อม นุ่งผ้าถุง นะ แล้ว การแต่งตัวเนี่ยมันคนสมัยก่อนครับว่า มีเข็มขัดผูกที่เอวด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง หน้าตาเนี่ยเละนะครับหน้าเละ แล้วก็แลบลิ้นเหมือนผีปอบอะ แลบลิ้นใส่นายศักดิ์อะครับนายศักดิ์เห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย อึ้งเลย นะสติแทบแตกเขาบอก แต่เขาก็พยายามรวบรวมสตินะครับซึ่งไฟเนี่ยก็ยังส่องใส่ผีปอบดงอยู่นะครับ แล้วจู่ๆเนี่ย ผีปอบเนี่ยก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขาเว้ย ระยะห่างจากผีปอบกับนายศักดิ์เนี่ย เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ20เมตรนะครับ ค่อยๆเดินเข้าหานายศักดิ์นายศักดิ์นี่ก็ค่อยเดินถอยหลังเหมือนกัน นะ ค่อยๆเดินถอยหลัง แล้วก็ดูผีปอบเนี่ยไปด้วยเดินถอยหลังไปด้วยเขาบอกอย่างเงี้ยผีเนี่ยมองหน้านายศักดิ์อะ แล้วก็แลบลิ้นนะครับ แลบลิ้นเหมือนอยากจะกินน่ะ นะนายศักดิ์ก็เดินถอยหลังแบบเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ทั้งๆที่ผีนี่ก็ยังตามมาอยู่พอถึงไอ้ทางเกวียนที่จะ ทางกลับไปหมู่บ้านนะครับ พอถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ย นายศักดิ์ตัดสินใจวิ่งครับ ออกวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย นะเสียงผีเนี่ยตะโกนมาตามตูดเลยมึงมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อน นะแต่เขาบอกว่าเสียงเนี่ยมันเป็นเสียงพูดแบบชนพื้นเมืองแถวๆนั้นนะครับ นะ มึงมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อนเสียงเนี่ยตามตูดแกมาเลย นะครับ แกก็วิ่งหางจุดตูดแบบไม่คิดชีวิตอ่ะ วิ่งจนถึงบ้านนะ พอไปถึงบ้านเนี่ยแกฟุบเลย นะครับ นอนสลบเหมือดเลยทางเมียทางพ่อแม่ไอ พ่อตาแม่ยายเนี่ยก็เอาน้ำมาปะพรมให้นะครับ มานวดมาเค้นเอายามาให้ดมนะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ถามไถ่นะครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาบอกว่าผีนะผีปอบ ที่เขาไปส่องปลาไปหางูสิงอะไรพวกเนี้ย ไล่เขามานะครับ จะกินเลือดกินเนื้อเป็นหนูน่ากลัวมากก็เล่าอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาสายสิญจน์เนี่ย นะครับเอาพระมาคล้องให้ก่อนเอาสายสิญจน์มาผูกแขนให้ก่อน รอให้ถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ พอถึงพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนายศักดิ์เนี่ยเป็นไข้นะครับ เป็นไข้ตัวร้อนหนาวสั่นนะ เขาก็เลยเอาหมอธรรมเนี่ยมาทำพิธีให้ที่บ้านนะครับ ก็คือที่ชนบทถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะต้องแก้นะครับแก้ไขไว้ก่อนกันไว้ก่อน เขาเอาหมอธรรมเนี่ยมาสวดที่บ้านนะครับ เอาฝ้ายผูกแขนเอาสายสิญจน์เนี่ยมาล้อมนะมาล้อมแล้วก็เอาฝ้ายเอาสายสิญจน์ผูกที่มือนะครับผูกที่ข้อมือข้อเท้า ทำพิธีกรรม เรียกขวัญนะครับแล้วก็ ทำพิธีกรรม เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้มาคุ้มกันกายนะครับห้าม กลัวที่ว่าสิ่งที่ไม่ดีกลัวผีกลัวปอบอะไรพวกนี้ตามมานะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่กล้าไปแถวนั้นอีกเลยนะถึงแม้ว่า ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องไปหาอยู่หากินส่องกบส่องปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะถามคนเฒ่าคนแก่นะครับว่า ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยไปได้ไหมนะครับ ทุกวันนี้นายศักดิ์ก็ยังเอาเรื่องเนี้ย มาเล่ามาถ่ายทอดให้คน ที่เขาสนใจอยากจะฟังเนี่ยก็หลายๆคนที่ได้รับฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องหลอนๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางบ้านส่งเข้ามานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรายการของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ